มานะครับ ท่านใดนะที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสั่งกระดอง หรือว่าจะส่งกระดองปูนานะครับ มาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาตีราคาแล้วมาดูก่อนนะ เราจะสอนวิธีการทำให้นะ นี่คือกระดองปูนานะ ล้างนะครับให้สะอาดแล้วก็ตากนะครับแดดเดียวนะ เราจะมาดูก็คือความแข็งนะครับ ความแข็งความกรอบนะครับ ของกระดองเนี่ยมันเป็นยังไงนะ กระดองต้องแข็งนะครับ ต้องสะอาดข้างในสะอาดนะ กระดองต้องแข็ง แล้วก็ขนาดความโต ต้องได้นะครับ นี่ขนาดความโตนะครับ ต้องได้นะ อ่า ท่านใดที่เห็นแล้วนะครับ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจในเรื่องของกระดองปูนานะครับ ให้ติดต่ออุรยานะครับ ทักแชทมาที่อุรยาเลยนะครับ